สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปหลายวันนะครับผมนี่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มาแล้ว กลับมาพร้อมกับรถสิบล้อนะครับคันใหม่นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เค เดิมๆนะครับผม ข้างนอกสนิมข้างในสนามแน่นอนครับคันนี้เบยคันในเบ้าพี่น้องเนาะฮะก็มาถึงเมื่อเช้าก็ไม่ต้อง รอช้าอะไรเลยครับล้างครับพี่น้องล้างอย่างเดียวครับนี่ ล้างอย่างเดียว นะครับล้างอย่างเดียวนะพี่น้องนะนี่ ก็ ทำการล้างนะครับ เอา ไปลูกพี่สะอาดปะ แก้วเนาะเออ โอ้โห ดูครับดูความสดนะครับดูความสดพี่น้อง ดูความสดนะครับนี่ ปั๊มเดิมๆนะครับเครื่องแดงๆนะครับเอ่อ เค สิบสาม ดี สองหกศูนย์นะครับสองร้อยหกสิบแรงม้าก็ C เอ่อนี่ครับ เอฟ เอ็ม สอง เค เอ็น แอล ดี กำลังล้างนะครับราดน้ำยาไว้นะครับผมนี่ก็ ชุดนงชุดแหนบอะไรก็สวยนะครับสมบูรณ์ดีนะครับนี่ แหนบชุดนงชุดแหนบสวยนะครับมีแอร์นะครับคันนี้นะครับ หัวก็พอได้ครับนี่ประมาณนี้นะครับพอได้แต่ก็มีผุบ้างนะครับหัวนะครับ มีผุบ้างนะครับนี่ มีสนิมบ้างนะครับผุบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คัดทรงคัดสี สวยนะครับคัดสีดีนะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับคัดสีด้านในนะครับผม นี่สไตล์ผมก็จะประมาณนี้นะครับซื้อรถ อันนี้เป็นดำใหญ่นะครับโอ้โหดูแกนอ่ะ คันนี้เป็นแกนร้อยนะครับ ดำใหญ่ดำมาตรฐานนะครับพื้นดำไม่มียุบนะครับรับประกันเลยพื้นดำเนี่ยไม่มียุบเลยนะครับแต่มีคราบสนิมเพราะว่ารถวิ่งทรายนะครับ แต่ว่าไม่ผุนะครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าผุนะครับดูนี่สภาพดีนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บสีเพราะว่าเจ้าของต่อมาก็นี่ฝาทงฝาท้ายไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับ เจ้าของแกต่อมา ก็วิ่งทรายแล้วก็ไม่ไม่ได้เก็บสีอีกเลยนะครับนี่ ท้ายเทยสวยนะครับกระบะไม่มียุบเลยพี่น้องดูอะ กระบะสวยมากครับ ทีเด็ดเลยครับคันนี้นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับ สอง เค แท้ นะครับกำลังล้างทำความสะอาดนะครับดูคัสซีด้านในไหม นะครับดูคัสซีไหม นี่ครับซีไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุแน่นอนนะครับนี่มี พื้นดำตรงรอยเชื่อมต่อมันแตกนะครับมันแตกก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมให้นะครับ เพราะว่าถ้ามันแตกปุ๊บน้ำซึมลงมันจะเป็นสนิมได้นะครับนี่ส่งคัสซีสวยนะครับ โบกงโบกี้ไม่มีเบียดนะครับนี่ สอง เค แท้นะครับ สภาพสวยมากครับกำลังล้างราดน้ำยานะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน เดิมๆครับคันนี้เดิมจ๋าเลยแหละทุกคนเลย นี่กันชนก็เบี้ยวนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ฝากระจังหน้าก็จะไม่ได้ใส่นะครับนี่ชุดหน้าก็ โอ้หล่อนะทุกคนนะดูอะ หล่อนะครับ สอง เค คันนี้ หล่อเลยคัสซีโอ้โหคัสซีนี่เลี่ยมเลยครับเดิมจ๋ามากเลยครับดูอะ ดูคัสซีเขาอะ สวยมากเลย เอ็ม สอง เค นะผม ยังรออ่ะ นี่นะครับหัวก็ พอได้นะครับแต่มีผุนะมีผุตรงนี้สองข้างเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้จะมีผุสองข้างเลยนะครับแต่ว่าด้านลงด้านล่างนี้ก็โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ เครื่องแดงๆเลยครับนี่ เครื่องดีมากครับเครื่องนี้ไม่มีไอเลยไม่มีไอไม่มีเยิ้มเลยครับ นี่เราจะล้างให้ให้สะอาดนะครับ สอง เค จะเป็นคัสซีใหญ่นะครับใหญ่เต็มเลยนะครับ สอง เค ประมาณนี้ครับ ล้างครับ ดูเอา ล้างสองคนวันนี้ทั้งวันน่ะทุกคนเลย สภาพก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนี่กระปุกพวงมาลัยใหม่ๆเลยครับ รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับคันนี้นะครับ ก็วิ่งงานได้เลยนะครับหนึ่งคือได้กระบะใหม่ครับ กระบะแกต่อได้สองปีนะครับวิ่งทรายนะครับเป็นเจ้าของบ่อทรายเนาะ ต่อได้สองปีก็ โดยรวมก็คือไม่มีอะไรบิด เบี้ยวเลยนะครับมีแค่คราบสนิมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บสีได้นะครับหรือใครจะเอาตามสภาพหรือจะเอาเก็บสีก็ มาคุยกันนะครับมาคุยกันนะครับสนใจก็ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับคันนี้ เดิมจ๋ามากเลยครับเครื่องเกียร์เดิมสวยนะครับ กระบงกระบอกดำนี่ ไม่มีที่ตีเลยครับดูดูฐานดำเขาครับ ดูฐานดำเขานี่ ฐานดำเดิมๆสวยมากครับขาตั้งกระตรงกระแตนนี่ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับดูอ่ะ กระบะเนี่ยเป็นรอยคราบน้ำไม่เฉยนะครับไม่ใช่ว่าผุนะเป็นคราบน้ำเฉยถ้าคนดูรถเป็นจะรู้นะครับกระทงกระเทิงนี่ใหม่มากครับคันนี้ใหม่มากบอกเลยนะครับนี่ ลูกน้องก็กำลังล้างครับล้างเสร็จ ก็ อาจจะ ถ้ายังไม่มีลูกค้าจบก็ จะเอาไปยิงทรายทำสีนะครับยิงทรายทั้งคันเลยนะครับเอาให้เลี่ยมเลยแล้วก็เก็บสีใหม่ เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยนะครับไปวิ่งงานได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจสภาพนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ มาคุยกันได้นะครับ นะครับนี่ สอง เค แท้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกสิบสองครับหกสิบสองนะครับสภาพนี้นะครับ ไม่รวมสีนะครับมาต่อรองกันได้นะครับ แต่ถ้าใครจะเก็บสีหรือจะทำตรงนั้นตรงนี้นะครับก็ มาคุยกันนะครับผมนะครับ สอง เค แท้เอกสารเล่มพร้อมโอนนะครับ นี่สภาพบอดี้ก็โอเคอยู่นะครับ เสียอย่างเดียวคันนี้สีมันไม่สวยแหละสีมัน เก่านะครับแต่กระบงกระบะนี่ มาตรฐานมากครับกระบะต่อใหม่เนาะทุกคนเนาะ ยังไงมันก็เจ๋วอยู่แล้วนี่ลูกน้องกำลังล้างครับ เฮ้ย ล้างครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีใครจบเราก็จะเก็บสีนะครับมันต้องเอาให้เลี่ยมครับแล้วก็ยิงทรงยิงทรายออกนะครับ นี่สภาพประมาณนี้ครับแม่เครื่องนี่ ผมชอบมากครับเครื่องนิ่มกิ๊บเลยครับดูอะ เป็นแดงเลยครับเครื่องเขาเนี่ย สองเค ครับหายากนะครับสภาพนี้นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เค แท้ซะด้วยนะครับผม จับดมแล้วนะครับแท้จริงๆนะครับ ชุดด้านหน้าเขานะครับนี่ ประมาณนี้ครับ สวยเลยนะครับสวยเลยกระเทยบอก เออนั่นแหละถูกนั่นแหละ เป็นไงครับลูกน้องผมเจ๋วไหมพี่น้องเอ้ย มาตรฐานครับนี่ ของแท้เนาะ ได้เลขยังมั้นี่
ยังยังยัง
ยังเป็นไงสภาพรถห้อง สวยเนาะ
ทำแกะกล่องแล้วเนาะ
อุ้ยแกะกล้อง
อ๋อ
กล้องยัง กล้องจะสูบอ่ะ <laughs> มาตรฐานเนาะ
บริหาร
เออ
ที่พุ่งนารถได้
เออมาตรฐานเลยครับ เดิมๆนะครับคันนี้สวยมาก ใครหารถไปใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดัมสามมิตรนะครับ ทรงหล่อๆเลยครับนี่ ผมชอบกระบะก็ทรงก็ซีเครื่องช่วงล่างมากคันนี้ มีที่ต้องเก็บก็คือมียางนะครับยางโหลนแล้วก็สีแค่นั้นเองนะครับ โดยรวมก็คือรถวิ่งได้เลยนะครับมียางกับสีนะครับที่ผมดูช่วงลงช่วงล่างเกียร์สโลเฟืองท้ายแน่นปึ๊กนะครับผมลองวิ่งดูแล้วนะครับ ถือว่าแจ๋วเลยขับสบายนิ่มนะครับนี่ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับคันนี้รอเหลาเอาการนะครับเดี๋ยวเราเช็คเสร็จล้างเสร็จเก็บงานก็จะ รีวิววิ่งให้ดูนะครับหรือใครใจร้อนก็มาดูที่อู่ได้ครับนะครับ นะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับอยากซื้ออยากขายเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม